เผาท้องค่ะคำถามที่ว่าเผาท้องเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ
การเผาท้องใช่ไหมคะที่เมื่อ2-3 วันที่อาจารย์เข้ามาดูที่ห้องแล้วมีเด็กๆกำลังเรียนเผาท้องกันใช่ไหมคะค่ะก็จะอยู่ในหลักสูตรของนวดไทย150 ชั่วโมงนะคะที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรที่อาจารย์สุนันทาสอนเนี่ยนะคะ อันนี้ประโยชน์ของการเผาท้องใช่ไหมคะประโยชน์ของการเผาท้องเนี่ยก็จะช่วยในเรื่อง ลมในท้องนะคะเขาเรียกว่าเป็นเถาเป็นดานในท้องอะไรเงี้ยศัพท์ทางแพทย์แผนไทยนะคะก็คือลมในท้องนั่นแหละนะคะแล้วก็บริเวณที่ปวดเมื่อย เช่นไม่จำเป็นต้องเฉพาะท้องค่ะอาจารย์ก็คือเช่นบริเวณที่ข้อเข่าอย่างเงี้ยเราก็เผาได้ปวดบริเวณหลังอย่างนี้ก็เผาได้ คุณสมบัติของการเผามันก็จะมีตัวยาอยู่นะคะหลักๆก็คือมีตัวยาอยู่4ตัว4รสนะคะก็จะมีพวกรสเปรี้ยวนะคะแล้วก็กลิ่นหอมได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีสำคัญหลักๆเลยก็คือตัวไพลไพลนี่ก็เป็นนางเอกอยู่แล้วนะคะเป็นนางเอกเช่นมีประโยชน์ยังไงไพลเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่อง แก้อักเสบนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อหรือ กล้ามเนื้อนะคะเราก็จะใช้ตัวไพลนี่แหละ ช่วยลดในการอักเสบของกล้ามเนื้อหรือข้ออะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นค่ะหลักๆเลยก็จะมีไพลกับขมิ้นนะคะที่ช่วยเรื่อง การอักเสบของข้อของกล้ามเนื้อพวกนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเผาที่ว่าไฟขึ้นพึบพาบเนี่ย
ค่ะ
มัน
อ๋อ
รู้สึกว่ามันน่ากลัวดูน่ากลัวนะ
<laughs> ที่เห็นเป็นไฟลุกขึ้นใช่ไหมคะอันนั้นเราจะใช้เป็นแอลกอฮอล์เลี้ยงไฟเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมี ผู้ดูแลหรือ คนที่จะเผาท้องให้คนไข้เนี่ยหรือเผาบริเวณที่ปวดเมื่อยให้คนไข้เนี่ยก็ต้องมีการฝึกฝนต้องมีความชำนาญพอสมควรนะคะแล้วก็อยู่ในที่ที่ ไม่แออัดนะคะอย่างในห้องเรียนเราอย่างเงี้ยก็เผาได้นะคะแล้วก็ไม่มีลมที่โกกมาจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ control ไอ้เปลวไฟนะคะไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็ต้องมีการฝึกนะคะฝึกทักษะต้องมีนิดนึงอะค่ะ
ค่ะแล้วจะเริ่มเผาได้ประมาณช่วงไหนของคอร์สคะ
ช่วงไหนของคอร์สนะคะก็จะเผาช่วงที่ในหลักสูตรอ่ะมันจะมี เรียนสมุนไพรนะคะมีเรียนสมุนไพรคราวนี้เราก็จะเอาเรียนสมุนไพรเนี่ยมารวมกับหัตถการของการเผาท้องไปด้วยเลยอะค่ะอาจารย์ก็จะมีเรียนพวกประคบ ทำหม้ออบ พวกนี้นะคะแล้วก็ เสริมตัวเผาท้องให้กับนักเรียนที่เรียนไปเลยอะค่ะช่วงเรียนเภสัชนะคะ
แล้วช่วงไหนของร่างกายที่เราห้ามเผาบ้าง
ช่วงที่ห้ามเผานะคะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไฟนะคะเป็นไฟคราวนี้มันก็จะความร้อนแหละเวลาเราเผาอย่างถามว่ามีเผาไหมบริเวณเนินอกหน้าอกเขาก็เผานะคะก็คือจะต้องใช้ผ้า กลั้นไว้ไม่ให้ความร้อนโดนหน้าหรือระวังเรื่องผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้เปลวไฟมันไปโดนผมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเผาแล้วก็โดนเผาผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จริงๆแล้วถามว่ามีข้อห้ามไหมก็ไม่มีอะค่ะแต่อย่างตาเนี่ยเผาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะมันไม่เหมือนตัวลูกประคบเพราะว่าถ้าตาเนี่ยเราจะใช้
อ๋อโอเค
สมุนไพร ช่วยรักษายังไงเราก็ใช้ในรูปแบบลูกประคบ ถ้าเป็นตรงบริเวณตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบริเวณศีรษะอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ในรูปแบบใช้ลูกประคบค่ะตัวยาก็ลักษณะคล้ายๆกัน
แล้วเผาบ่อยๆนี่มันดีไหมคะหรือว่าจะเผาครั้งต่อไปเนี่ยต้องเว้นระยะ
เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ห่างจากการเผาใช่ค่ะ
อ๋อตัวเนี้ยค่ะมันก็จะคล้ายๆตัวนวดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนวดเนี่ยถ้าเรานวดแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย เอาที่สบายใจเลยค่ะอาจารย์บางคนอยากผ่อนคลายทุกวันทุกวันเขาก็เครียดทุกวันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มานวดคอบ่าไหล่พวกออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะนวดคอบ่าไหล่ได้ทุกวันนะคะตัวเผาท้องก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเผาท้องเนี่ยเราอยากจะเผาทุกวันไหมก็ไม่มีข้อห้ามค่ะข้อห้ามก็คือมันก็จะเปลืองสตังค์นิดหนึ่งเท่านั้นเอง
อ๋อโอเคแล้วก็คำถามยอดฮิตเลยเขาถามว่าในการเผาท้องเผาร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีที่ว่าสลายไขมันอะไรบ้างไหมคะ
ได้ด้วยไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเผื่อเขาจะมาลดน้ำหนักอะไรมันมีผลไหมคะ
อ่า ได้ด้วยไหมตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะจริงๆแล้วกลไกของมันนะนี้ดีกว่ากลไกของการเผาท้องเนี่ยนะคะมันก็จะมีความร้อน ลักษณะก็จะคล้ายๆตัวลูกประคบเลยถ้าบอกว่าลูกประคบเนี่ยคนไทยก็จะรู้จักใช่ไหมคะถ้าเผาท้องก็อาจจะไม่รู้จักคราวนี้กลไกของมันก็คือนำความร้อนไอความร้อนเนี่ยนำตัวยาเข้าไปใน สู่ผิวหรือสู่บริเวณที่ปวดสู่บริเวณที่อักเสบดังนั้นเนี่ยความร้อนก็สามารถยังไงคะ ละลายกระจายไขมันได้ด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเอามาแดบใช้ร่วมกันได้เหมือนกันค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเอามาเป็นตัวสลิมนะคะเป็นตัวสลายไขมันอย่างเงี้ยเราก็ทาน้ำมันนวดน้ำมันนวดตัวสลายไขมันไปแล้วเราก็จะใช้ความร้อนประคบอย่างเงี้ยตัวนี้เราก็ใช้เป็นลักษณะตัวเผา มาเผาได้เหมือนกันแต่ว่าจะบอกว่าถามว่าได้ไหมได้แต่ถ้าจะให้สะดวกอ่ะมันจะไม่สะดวกไงคะมันจะไม่สะดวกแบบเผาทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าจะลดเฉพาะหน้าท้องเงี้ยโอเคค่ะได้นะคะเพราะมันใช้ความร้อนอยู่แล้วค่ะแต่ตัวสำคัญต้องเป็นยาที่จะทำให้ช่วยสลายไขมันนะคะเราก็นวดตัวยาลงไปแล้วใช้ตัวเผาท้องเนี่ยนำความร้อนไปอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยได้
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วไอ้เผาท้องนี่มันมีในหลักสูตรไหมคะ
เผาท้องจริงมีหลักสูตรไหมไม่มีค่ะ ไม่มีแต่ว่าเราจะใช้หลักสูตร เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัว อะไรนะเภสัชนะคะเภสัชมันใช้ตัวสมุนไพรใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยอย่างถ้าเราเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้ค่ะอย่างอาจารย์จบแพทย์แผนไทยมาได้ทำแพทย์แผนไทยมาก็สามารถคุมเด็กหรือสอนเด็กในหลักสูตรนี้ในหัวข้อนี้ได้ค่ะ